อย่างที่หลวงปู่ได้มองเรื่องของเศรษฐกิจในปีนี้ครับว่ามันจะค่อนข้างแย่ไว้นะครับ อยากให้หลวงปู่มองเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคภัยที่จะอาจจะมีขึ้นในปีนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
โรคภัยเหรอหลวงปู่ว่าภัยที่น่ากลัวที่สุดคือภัยอดอยาก อันนี้น่ากลัวกว่า ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ธรรมชาติคนขายยามันก็ต้องมีโรคใหม่เพื่อจะได้ผลิตยาขายได้เยอะๆธรรมชาติเราก็พยายามป้องกันตัวเองแต่ไอ้โรคอดอยากเนี่ยป้องกันยังไงมันก็หนีไม่พ้นเพราะมันระบาดไปทุกหย่อมหญ้า
ครับ
คนมันต้องกินไง
ครับ
ไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์ถูกไหมเข้าสังคมไปอยู่ในที่ชุมชนไปอยู่มั่วสุมอะไรก็แล้วแต่มันก็จะติดโรคมาได้มันป้องกันได้
ถูกครับ
หาวิธีการถ้า ไม่ได้ไม่ดีอะไรก็เอาถุงดำครอบหัวเดินไปก็ยังพอรอดได้แต่ไอ้เรื่องอดนี่สิ
ครับ
ถุงดำครอบหัวก็อดไม่ครอบหัวก็อดเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวกว่าแล้วมันเป็นความน่ากลัวที่มันเหมือนกับ ไม้อยู่ในกระถางแล้วไม่รดน้ำมันอ่ะ
ครับ
มันจะค่อยๆเหี่ยวลงแห้งลงแห้งลงไปแล้วก็สุดท้าย ไม่เจริญเติบโตกลายเป็นแคะแกนไปเลยนะอันนี้น่าห่วงน่ากลัว แล้วถ้าอยากจะเอาตัวรอดต้องปากกัดตีนถีบเพื่อแลกมันมาซึ่งอาหารแต่ละมื้อ
ครับ
ข้าวแต่ละหยดน้ำแต่ไอ้ข้าวแต่ละก้อนน้ำแต่ละหยดที่จะได้มาเนี่ยมันต้องทุ่มเทแล้วก็แลกเปลี่ยน บางครั้งถึงขนาดอวัยวะชีวิตและร่างกาย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ ยุคนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
หรือคุณจะปฏิเสธว่ามันไม่มี
ไม่ปฏิเสธครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สังคมมันจะแก้ยังไง มันยากมาก แล้วมันก็กลายเป็นสังคมของผู้ที่แข็งแรงที่จะหาประโยชน์กับผู้อ่อนแอ
ครับ
ฉันห่วงตรงนี้มากกว่า ไอ้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บไม่น่าห่วงหรอกมันมีกระบวนการบำบัดดูแลรักษาเยียวยาในระดับที่มันสามารถจะดำรงอยู่ได้สาธารณสุขบ้านเราก็เก่งกันทุกคน
ครับ
แต่ไอ้เรื่องอดอยากเนี่ยบ้านเราไม่ได้เก่ง ยิ่ง รัฐมนตรีนายกเราอ่อนไว้เราอ่อนเป็นผู้ร่ำรวยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่คนเดียวเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยนะ <laughs> มึงมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วคนทั้งประเทศเขาอดอยากกันหมดเนี่ยมึงจะแก้ยังไงเนี่ยกูก็ยังไม่ได้ยินคำพูดเลยก็มันก็ยิ่งลำบากใหญ่
ครับ
เราก็หาวิธีป้องกันยากหน่อย